ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคย ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับผมก็เลยบ่ได้พบปะกันปานใดดอก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านก็ น่าจะร้อนคือกันกับผมแหละครับหลายท่านอยู่ ที่ว่าอยู่เขตภาคอีสานหรือว่า บ่รู้ว่าภาคอื่นจังหวัดอื่นก็สิร้อนคือกันล่ะครับคิดว่า ก็เลยบ่ค่อยได้ไปทางใดดอกครับบ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังดอกก็ อากาศร้อนแฮงครับผม นกก็ บ่หาวครับเป็นบ่หาวบ่คึกไปเลยเพราะว่ามันอากาศมันร้อนครับโพด น้ำนะครับน้ำถ้วยนึงนี่กินสองมื้อก็เบิดครับ บางตัวมือเดียวกินน้ำเบิดก็มี ก็มื้อนี้มีโอกาสเนาะครับเนาะเป็นมื้อดีครับเป็นวันอังคาร ที่เก้า นะครับเนาะก็เลยอ่ะเอานกใหม่ บ่เคยบ่เคยฝึกครับผมบ่เคยลงดินบ่เคยออกป่า จับจูดเลยครับผม ที่แรกก็ว่าสิลงซ้อม สนามข้างบ้าน ก็มันบ่มีหม่องลงหม่องซ้อมนะครับก็เลยอ่ะซ้อมสนามจริงเลยกัน นี่ครับพาออกไม้มาป่า ก็ตอนนี้มาถ่าอาจารย์ใหญ่อยู่ครับอาจารย์ใหญ่ว่าขี่จักรยานออกมาน้ำก้น อ่าผมก็เลย มารออยู่นี่แหละครับอยู่ระหว่างทางแต่ว่าบ่รู้ว่า เราไปพ้อนกอยู่ไสบุแล้วว่ามันเห่าว่าซั่นว่า ซึ่งก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับคิดว่า ไม้แบบนี้ก็ต้องใส่น้ำคันแท้ครับเพราะว่า ให้น้าเพิ่นปลูกมันนะครับเนาะเพราะว่า แถวบ้านผมหม่องนี้คือ เวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเสร็จแล้วเพิ่นสิปลูกมันครับแล้วก็ ยามนั้นเพิ่นก็สิกู้แล้วก็ เพิ่นเฮ็ดมันกับข้าวสลับกันล่ะครับนะแถวเนี่ยนะแถวเนี่ย ปลูกมันในให้นะนี่อาจารย์เนี่ยเขากำลังมาครับผม เดี๋ยวเขาไปถามเบิ่ง ถามอาจารย์ใหญ่ล่ะครับตอนเนี้ย ก็ บ่รู้ว่านกมันอยู่จุดใดแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ยินเสียงอิหยังเลยครับผม ซึ่งเขาก็ใส่อาศัยว่าให้นกป่าล่อนกเขาขันครับเพราะว่า ผมคิดว่ามันสิบ่ขันหรอกถ้ามันบ่มึนเกินไป มันเป็นนกไม้ทั้งสองตัวเลยครับเนี่ยเดี๋ยวรออาจารย์ใหญ่เฮามาก่อน ก็จะได้รู้ว่านกอยู่จุดใดครับ
มาตามล่าเฉลยมันเป็นเพราะกันนี่วะ
มาแล้วครับ อาจารย์ใหญ่เอาพ่อกินมาดีครับผม
อ่าสวัสดีครับผมผมใจเฉย
ใส่ใส่ใส่ ยืดใส่
นี่เนี่ย
อืม
ออกจากต้นนี้ มาส่วนที่ต้นนั่นเราไปหัน มันไปด่ากับโตสองกกสังน้อยต้นดูนั่น
อืม
หมวานเนี่ยเห็นเหรอ
อืม
เพราะว่ามัน น้ำมือแรงก็ว่ามันจะห่าวอยู่นะเมื่อวานนี่ก็ห่าว เขามาใส่ใส่ก่อน นั่นจี
จะเหลียวว่าใส่คันแท้เนาะ นั่นตัวใส่ใส่บู
บอกมาใส่เมื่อเช้านี่ว่าบ่พ่อว่าจี
ต้นศาสตร์หัวมุมคันแท้ก็อยู่นี่ตัวเนี่ย
ก็นี่ละนี่ละ ผมกันแท้คิดว่า
อืม
เขาบอกว่าเดินเนี่ย คือมีแต่ นี่น่ะ
แดดบ่ออกซ้ำเนาะมื้อนี้ไหม
เออ เมื่อวานนี่มันห่าวอีดีเด้ห่าวขนาดเลย
อืม
ขันตั้งแต่เช้า จากหนึ่งโมงเช้าจนมาฮอดสามโมงเช้าโซนเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้ยามแลงเอาตั้งแต่บ่ายสามจนฮอดสี่โมงแลงห้าโมง
อืม
เอา ขันมาสั่นกอกกอกกอก นี่มือนี่มันไปจังไดเปิดมือน่ะ คือมีทีวีแต่ นกเขามันที่ขันให้บ่นี่บ่มีนกป่า
อืม
มีแต่นกไม้
ยัง นี่สนุกไหมเนาะ
เออมีแต่นกไม้พร้อม นกไม้มัน
มุมกันแท้พี่พี่ผมว่าเราใส่พี่ว่ะ
ฮะ
เพีย
ก็มีส่วนอยู่
อ่าตัวอาจจะใส่หมู่นี่หรือเปล่า
อืม ส่วนอยู่
นี่ต้นศาสตร์เนาะ
บักตัวเขาน้ำปีกายนี่ละ มันมาหัวก็มาเห่าได้สองมือ
อืม
นี่ละหัวก็ได้ยิน เนาะ บักตัวนั้นจะยังโยนตัวเขาน้ำปีกายบักอ้าง อ้างสองอ้างสามเหมือนอยู่หัน มันก็เห่าคือกัน มันทำสาไงสาน้ำ
อ่าครับเดี๋ยวหาหม่องใส่ใส่เลยล่ะ ใส่โหลดเพราะว่าใส่อย่างไรก็ใส่โหลดมันหนกไหม เนาะ
ไปลองเบิ่งอีกแล้วแล้วมาแล้วเออ
ยังว่าใส่ลองเบิ่งแล้วมันได้มาแล้วเนาะ
มันได้มาแล้ว
ขันบ่ขันก็ซ้ำมันแล้ว
เออ
อ่าเอา
มันได้มาของบ่งจุดหมายมันแล้วดิ
เออ
มาคันบ่พอมืออื่นพอมานะพอเสียบักกัน นั่นมาใส่ บักสอนเพชรมาใส่
เอาลองเบิ่งครับนี่แหละ
อ่ะมืออื่นที่เอานกค้อนมาล้อมมืออยู่ที่
หาหม่องใส่ก่อนเฮาบัดเนี่ยเพราะว่า ใส่รถแหละเพราะว่ามันนกไหม
อ่ะ อืม
หาแต่ว่า ให้มันได้ชิ้นสนาม
อืม
เอามันนกมาฝึกแหละครับว่าง่ายๆซะ แต่ว่านกป่าหังบ่ได้ยินเสียงบัดเนี่ย
ปกติมันก็ขันอยู่นี่แหละต้นขามต้นนี้ ต้นขามต้นนั้นมันก็ห่วงอยู่ต้นขามต้นนั้นจะว่า มันจะขึ้นได้บ่มันมีมดแดงบ่
อืม
แต่มันขึ้นในใส่นกค้อน นกค้อนมันใส่ต้นนั้นคิดแล้วเนี่ย
เอามา
แต่บ่มีมดแดง สำคัญว่าบ่มีมดแดงมีแต่ล้ำนี่
เอามา
ทั้งอ่ะ
เอาหาใส่ลองเบิ่งก่อนละเฮาอะหาหม่องใส่ละอ่ะ
เอาลองเบิ่ง
ครับผมก็ เรียบร้อยครับนี่ ใส่นี่ ตัวหนึ่งครับ ไก่เนี่ยจังน้อยครับนั่น แล้วก็นั่นตัวหนึ่ง ก็สองตัว แต่ว่าบ่ได้ใส่บ่วงครับเฮาปัก คล้ายๆว่าเฮาสิปักลงให้เขาชินกับดิน กับดินกับหญ้าครับผมก็บ่ได้ทางดีดอกนั่น แต่ว่าก็ย่างตอดดินตอดหญ้าอยู่แต่บ่รู้ว่าเขาสิขันบ่ส่ำนั้นล่ะ เสียงนกป่าพุ่นครับขันอยู่ในโคกตัวหนึ่งอยู่พุ่น กับอีกตัวหนึ่งขันอยู่พุ่นครับ อยู่เถียงนา ก็ คำครับผม คำแน่แล้วล่ะ เป็นคึมๆมาครับ อ่ะนี่แหละเอา อันนี้บ่ได้รุ่นหยังครับเมื่อนี้รุ่นรุ่นว่าให้มันขันบ่แต่ว่าผมคิดว่า คงสิบ่ขันดอกแต่ว่าเฮาก็เอารอเบิ่งครับผมพอได้ นี่แหละ ก็ อาศัยว่านี่แหละครับเฮาออกฝึกดูๆเอา นะครับ <laughs> ใส่ไห้เดียวกันนี่ ครับตัวหนึ่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่งก็อยู่นี่ ตัวหนึ่ง อ่ะสองตัว ครับผมกันเนี่ยครับนั่งเบิ้ง อีเหลียวอีกาถึงหมาบัดเนี่ยเฮาฝนมาแล้วเอา ฝนครับอีเหลียวก็มาแล้วเอาตื่นแล้วอีกบัดเนี่ยฝน ฝนครับเหลียวสองตัวบินอยู่พุ่นนะ นะครับเดี๋ยวรอเบิ้งบัดเนี่ยว่ามันสิขันบ่บ่ขันก็บ่เป็นหยังนะครับก็ถือว่า เอานกออกมาฝึก ครับผมก็ ใส่มาได้โดนเติบแล้วล่ะ
อืม
นกหัดก็คือสิว่าเอาปากมานำ ยังบ่ทันได้ยินเสียงขันจักคำเลยครับแต่ว่านกป่านี่พอได้ยินเสียงอยู่อยู่ไกลๆ อีกตัวหนึ่งขันอยู่ใส่ก็พอว่าหัน
นี่ อยู่ต้นชาติ
นี่ครับอยู่ต้นสาดฝากมอไซค์เฮาไปอีกเลย
ยังขันอยู่ขันเขานอนละ
นี่ครับ อยู่ต้นสาดสูงๆนี่ละ
พา พาพาเมียเขานอนแล้ว
มามันนั่นมาผู้เดียวมาพ่อนก บัดว่าจะเอานกมาหัดบัดว่าได้ยินเสียง ไปใส่เบิดบูนกก็เลย ก็เอามือนี่แดดบ่ออกเนาะ
เออแดดมัน
แรงๆมา
แรงๆมามันเป็นครึมๆมันพายุเขาไงพวก มันอาจจะมีฝนเนี่ยพรุ่งนี้เช้า
อืม เขาลองเอานกพะเนียดมาใส่เบิ่งวะ
ก็นกพะเนียดจะได้รุ่นเนี่ย
แม่นบ่
เออ ได้รุ่นเลยล่ะนกพะเนียดใส่นี่ละ
ฮะ
ใส่ดอนนี่ละนกพะเนียดเออว่าต้องมาใส่พี่ใส่พี่
เด้
ไปไฟทั้งปลามันเพิ่นผลก็บ่มีคนไปกวน
อืม
เนาะ ก่อปั๊บล่นแล้วมันมีคนเข้าไปกวนในป่ามันน่ะ เนาะ มาใส่ที่ว่าได้ดอกนกคนปูดหลาย
มึงวะ
อืม
ก็เอาลองเบิ่งครับก็ อีกจักหน่อยก็สิพากันได้เอากลับแล้วก็ถือว่าเอานกมาหัดซื่อๆบ่เป็นหยังดอกมื้อนี้
มา หัดเอามือมันมือนี้วันอังคาร
ออกเอามือมันมาซั่น
อืมวันอังคาร
เอาว่าคันครับมื้อนี้มื้อดี
นี่กัน นี่ก็ออกวันอังคารนี่กันเดี๋ยวขนาดต่ออยู่เฮียนมันยังบ่ขัน
เออ
<laughs> ต่อต่อสองเที่ยวแล้วให้โอกาสสองเที่ยวแล้วเนี่ยยังเที่ยวสามเนี่ยมีเพียงใดอีกเนี่ย
พอฝึกอยู่เฮียนติมื้อนี้
เออฝึกอยู่เฮียนยังบ่ขันเลยขนาดโมเขาขันแต่เจ้าเจ้าในกลุ่มมันยังบ่ขันแล้วเขาเลยเนาะ
อืม
ขนาดนกเลี้ยงได้สองปีแล้วเนี่ย <laughs> ก็ว่าอยู่ ก็ว่าที่ให้มันเปลี่ยนนกตอนที่เปลี่ยนได้บ่เนี่ยก็ว่าอยู่ป่ามันว่ามันจัดเติบเลยทอมไม่อดเอาอยู่นี่
อืม
ให้โอกาสฮอดสามเที่ยววะ แล้วเที่ยวสามบ่ขันน่ะคือไปไปใส่ก็ไปซะ <laughs> คือปล่อยออกจากหมองเนาะเอาแต่สิไปใส่หาจีเราเองเด้อบัดเนี่ยวะ
ครับผมก็ บ่ค่อยได้มีเวลาปานใดดอกช่วงนี้อากาศร้อนครับ
อืม
ว่ามื้อนี้
มองสองมือนี่ฮ้อนครับ
หวานกับมื้อก่อนร้อนคักแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเป็นครึมๆแหน่จักหน่อย
แต่ว่านกป่าก็เริ่มแล้วละ
เริ่มหาวแล้วเด้อ
เริ่มหาวแล้วนกป่าเริ่มขยับเริ่มหาวแล้ว
โอ้
สองมือสามมือมานี่ละหูขันแล้วนกป่าน่ะ
นั่งว่าคันแม่นฝนตกมาใส่คือสิพอดี
เอ้ยพอดีเลยเนาะเพราะว่านกป่าเริ่มท้ายขนเต็มแล้ว
อืม
เริ่มที่ไล่ตีกันแล้วเนาะเริ่มที่จับคู่ของไผของมันแล้ว
โอ้
เรื่องลักษณะมัน มันควงคู่แล้วมันตีตะไลหากันแล้วเนาะ
อืม
เริ่มเริ่มที่แยกคู่แล้วเนาะ เห็นมันมาใส่กันตีกันย้ำมือเศร้าทำชื่อว่ามาน่า เนาะ เพราะได้ฝึกนกไม้อยู่ เนาะ แต่ว่านกไม้เขาจะเปลี่ยนใจ สู่เขาบ่ทันละ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวก็ รอมึงอีกจัก
อืม
หน่อย
ลองจะวางจะเข้าจากน้อย
ครับเดี๋ยวก็จะ เก็บแหละเพราะว่า เก็บก็สิบ่ใช้เวลาโดนหรอกเพราะว่าบ่ได้กางบ่วงครับเพราะว่าเราใส่เอาเอามันปากลงดินซื่อๆอ่าครับผมก็ อีกจักหน่อยก็สิพากันเข้าบ้านแล้วครับผมเพราะว่ามันบ่คือแล้วล่ะ
มาใส่เพราะหูจากว่ามันจะขันมาขันซื้อดอกว่าล่อมือมัน เพราะว่าวันอังคารเพราะว่า แบบนกไม้ว่าซั่นดิ
อ่ะครับผมก็ได้เวลาเก็บนกครับ
อืม
นี่
ทำแล้ว
ใส่รอๆกัน ตัวหนึ่งอยู่หันครับ ตัวนี้กะทิ
แล้วมันขันต้นนี้ก็ติดเขาอยู่ ขันต้นนี้
มันบ่มีนกมาเลยแหล้ว
บ่มีนกมามันมาบ่ฮอดมันมาบ่ถึงยามมัน ยามนกสิเข้าบ่อนแล้วเนาะ ส่วนเมียเขาบ่อนนอนแล้วเนาะมันก็บ่มาแล้ว
ตะเวนก็นี่มาก็บ่ได้อีกฮ้อน
เออบ่ได้อีกต้องยามมื้อเช้า
เพราะว่าหม่องใส่มันบ่มีห่มเลยครับเฮาใส่นกกลางเดือน
ยาม เออยามมื้อเช้าก็สิโอเคอยู่ยามมื้อเช้านี่มาบ่มาเฮาก็สิได้จำมันถูกนะ
เนาะคัน ยังวะ คันมาใส่บัดหลังก็มาเช้าๆเนาะคันสิมาใส่หม่องเนี่ย
สมมุติว่า เออมายามมื้อเช้า มายามมื้อเช้าประมาณหนึ่งโมงสองโมงเนี่ยบัดนี้เฮาก็ได้ยินมันขันอยู่หม้องไหนเฮาก็เลี้ยวไปใช้เอา
ต้องมา ยังวะ
เพราะยังสิพ้อกัน
แต่คันเป็นนกค้อนสิพากันใส่ใส่ก็สิพาผมใส่
นกค้อน
ใส่หม่องไหนเฮาอ่ะ
ตัวนึงสิใส่หันนั่น
อ่า
ตัวนึงสิใส่หันตัวนึงสิใส่ต้นนั้นต้นใต้ๆนั่น
อ่า
นั่น สองต้นนี้เนาะ
มีหมดแดงบ่ล่ะ
บ่ทันได้ถึงตะเวนเล็กน้อย
<laughs> บ่ทันได้สำรวจเบิ่งมันเถอะ
นั่นเถอะ ถ้าสิใส่ต้นขามนี่มันลามมาอยู่นี่
อืม
ต้นนี้มีแค่มดแดงน่ะมันเคยมี เออ
<laughs> มันใส่ไปใส่ต้นดูพุ่นเหรอเตี้ย
เออต้นดู
อ่ะครับผมก็ สิพากันเก็บนกเลยแหละครับเพราะว่ามื้อนี้ก็สรุปแล้วออกเอามือดีซื่อๆเพราะว่าบ่ขันจักตัวแล้วก็บ่มีตัวขันจักคำ
อืม
<laughs> ก็ถือว่านี่นะครับเอานกเอาออกมาเพราะว่ามัน บ่ค่อยมีเวลาฝึกครับเพราะว่าอ่าอาทิตย์ที่ผ่านมาบางหันก็อากาศร้อนบักสุดๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เอ้ย
ร้อนเลยครับมันใส่ดินนี่บ่มีหม่องต่อเลยครับแล้วก็ฝนก็บ่ตกปักบ่ได้
ไม่ว่า บ่บ่ แม่นออกมาต่อก็บ่เป็นแต่มามัน
ก็
มันฮ้อน
นี่ครับมี
ฮ้อน
นี่แหละครับก็อาศัยว่าเนี่ยครับก็อยากให้ฝนตกอีกแล้วครับค่อยจะได้ต่ออีก
แต่นกอยู่เรือนก็บ่ขัน อืม
ถ้าแม่นฝนตกก็จะได้ต่อได้หยังอีกอยู่ก็อ่ะประมาณนี้ครับผมก็คลิปนี้นะครับเนาะก็จะขออ่ะจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้กับพ่อจิมขอลาไปก่อนนะพ่อจิมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม